โง่ตามกูมา น้องน้องน้องรอพี่ด้วยน้อง น้อง รอพี่ก่อนน้อง น้อง หญิงอะไรวะ เดินเร็วใช่ไหม คนหรือผีวะเนี่ย น้องเดี๋ยว น้อง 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 น้องรอพี่ด้วยรอพี่ก่อน น้องรอพี่ก่อน น้อง น้อง รอพี่ก่อน ให้มันรู้ไปสิวะว่าไอ้ผาแดงมันจะเก่งกว่ากู น้อง รอพี่ก่อนน้อง หายไปไหนวะ ทำไมมันไปไวจัง คนหรือผีวะเนี่ย ไป ผู้หญิงอะไรวะแรงเยอะจิ้มหาย ผีหลอกผี หลอกไม่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาผีหลอกอย่าเข้ามา อย่าผีหลอกผีหลอกผีหลอกเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
หายมาถูกทางวะเนี่ย
นี่ไงมีไงมีรอยไม้หักเนี่ยเป็นรอยเท้าไปเลยนะ
ใช่ด้วย
รีบไปรีบไปเดี๋ยว
ไปไม่กันไม่ไกลนะ รุ่นสมัยเนี้ย
ไม่เชื่อชอบเล่นกับของที่มองไม่เห็น
นี่ไงรอยหญ้าเป็นลาบไปเลย
โอ้ย
เนี่ยต้องมาห่วงกันเหตุห่วงห้าม
เนี่ยรอยหักไม้เป็นทางไป
โอ้อาลานตัดยิ่งเยอะ
เนี่ยสงสัยต้องไปทางนี้
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวมืด
ไป
เดี๋ยวตามขึ้นไม่ทัน
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน นี่ รอยหญ้าเลี่ยมเลย คงมีคนมานั่งอย่างนี้แล้วล่ะ ทางนี้โอ้โหทางนู้น ไปทางนี้แน่นอนเลย
นี่รอยใหญ่รอยใหญ่
เนี่ยไปทางนี้แน่นอน ไปตามไปทางนี้เลยดีกว่า
ทางแล้วถูกทางแล้ว
ไอ้หมีอยู่ไหนวะ เฮ้ยพวกเองได้ยินเสียงเด็กไหมวะ
ข้าไม่ได้ยินวะ
เฮ้ยข้าว่าข้าได้ยินว่ะ น่าจะอยู่แถวๆนี้เราอะ
เสียงมันมาจากไหนวะ งั้นตามเสียงไปเผื่อเจอพวกนั้นไป
จะมืดแล้วนะผมว่าพักที่นี่ก่อนดีกว่า
เราก็หาที่พักกันดีกว่า นะ
ดี
มันจะมืดค่ำแล้ว
เราเดินมาทั้งวันแล้วเหนื่อย
งั้นเดี๋ยวผมไปหาฟืนเอง
โอเคมากดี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  เอาโอ้ย
งั้นผมเป็นคนไปหาน้ำให้พวกพี่ดื่มกันดีกว่า
ดีดีดี
ครับ
ไม่รู้พวกมันจะออกมากันทำไมวะ ก็นั่นน่ะสิ รู้อยู่ว่าเขาห้าม
เนี่ยนะ ถ้าหลวงพ่อไม่ให้ข้าออกมานะ ข้าก็ไม่ออกมาหรอก
ถ้าไม่ใช่พระเดชพระคุณของหลวงพ่อข้าก็ไม่ออกมาหรอก ข้าเหมือนกันข้าก็ไม่มาเหมือนกัน
แล้วก็ไอ้กลุ่มนั้นนะ ไม่รู้ว่าหาเจอกันหรือยัง ถ้าหาเจอก็ดีสินะ
ไม่รู้ป่านนี้พวกมันเป็นตายร้ายดีกันยังไง
เฮ้ยเสียงเครื่องบินนะเสียงเครื่องบิน
อ๋อเป็นหน่วยค้นหาทางอากาศน่ะขอกำลังเข้ามา ช่วยค้นหาเราอีกแรงหนึ่ง
ดีดีดี
ถ้าเราเดินอย่างเงี้ยถ้าเดินทั้งวันนะ เราต้องแยกกันค้นหาแล้วล่ะ
ใช่ใช่
ผมเห็นด้วย
เห็นด้วยไหม
เห็นด้วย
ผมเห็นด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็หาทั้งวันทั้งคืนก็ไม่เจอกัน
ใช่ใช่
เนาะ
ครับ
เราต้องแยกทางกัน
ครับ ทราบ
ครับทราบ
ไป
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนวะ
เห็นอะไรไหมครับ
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนวะ
ได้ยินไหม
เฮ้ย ไปทางนี้ดีกว่า
แม่นางไม้ โปรดช่วยข้าด้วยเถิดข้าติดอยู่ในป่านี้ ข้าหาทางออกไม่ได้ แม่นางไม้ออกมาแล้ว ช่วยข้าออกไปจากป่านี้ด้วย ข้าเดินหลงไปมา หาทางออกไม่เจอ ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่ทำผิดข้าจะไม่ลบหลู่ตำนานพระแดง ข้าจะไม่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปโปรดช่วยข้าด้วยเถิด
ได้ข้าจะช่วยเจ้า
ข้าขอขอบคุณแม่นางไม้ข้าสัญญาข้าจะไม่ทำผิดอีก
เอ๊ะ ได้ยินเสียงเด็ก ใช่กลุ่มที่หลงป่าหรือเปล่าเนี่ย
ครับอยู่ทางนี้ กูตะโกนเสียงดังไม่มีใครได้ยินเลยพวกนั้นไปอยู่ไหนวะ
นั่นเลยสิตะโกนอยู่ตั้งนานแล้ว ไม่มีใครตอบรับเลยอะ
ข้าขึ้นสูงกว่าเพื่อนแล้วไม่มีใครได้ยินข้าเลยวะ
อ้าวน้อง พวกเราใช่ไหมที่มาตามหาคนหลงป่า
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ใช่ครับพี่ผมขึ้นไปตั้งสูง ตะโกนตั้งนานยังไม่มีใครเห็นสักคนเลยครับ
เอาอย่างนั้นเรามาวางแผนกัน เอานั่ง เขาว่าที่นี่นะ มันเป็นที่โป่งสัตว์นะเนี่ย สัตว์มาอยู่แถวเนี้ยเยอะ พวกเราต้องระวังนะ
แต่ผมว่านะครับพี่ ถ้ามีคนนำทางเราน่าจะดีกว่านี้นะครับ
เฮ้ยในป่ามันจะมีใครวะ
ก็นั่นสิจะมีใครวะ
ใช่ ในป่านะมีแต่สัตว์ดุร้าย มีพวก นางไม้
แล้วเราจะเอายังไงดีพี่
งั้นเดี๋ยวต้อง วอกำลังเสริมแล้วล่ะ
ก็ดีนะพี่
เอาไงดีวะ
เอาไงกันดีพี่
ตามดิ
นั่นไงเพื่อนของพวกเจ้า
ข้างล่างเนี่ยนะ
ใช่ พวกเจ้าจงลงไปช่วยเพื่อนของพวกเจ้า
มันลึกมากเลยนะ
จับมือ
ต้องลงกันแหละ ระวังนะลึกมากเลย
ค่อยลงไปนะ เฮ้ย นี่ไง มีคนนอนตรงนี้เลย เฮ้ย นี่ไม่ได้หมีนี่หว่า มันตายแล้ว
เอาไงดีวะ
ช่วยยกขึ้นข้างบนก่อน
ไปช่วยกันยกขึ้นข้างบน
หนุ่มรอด้วย เอ้าพ่อหนุ่ม รอข้าด้วย พ่อหนุ่ม รอข้าด้วย พ่อหนุ่ม เฮ้ย เจ้าป่าเจ้าเขา ลูกไม่ได้มาลบหลู่ ลูกมาตามหาคนหลงป่า มาหลายวันแล้ว ขอให้ได้พบด้วย นะครับสาธุ เสียงคน
เสือ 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 พี่ครับพี่ครับช่วยผมด้วยพี่
เกิดอะไรขึ้น
พี่ช่วย ข้างใน เพื่อนผมอยู่ข้างในอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องตั้งสตินะตั้งสติไว้
ผมเจออะไรไม่รู้
ใจเย็นใจเย็นตั้งสตินะตั้งสติตั้งสติไว้ ตั้งสติไว้นะครับ
รถเสือ
ได้ยินเสียงปืน ใจเย็นใจเย็นไว้ไปเราไปงุด
มีอะไรน้องมีอะไรน้องมีอะไรพี่ช่วยแล้วมีอะไรใจเย็นใจเย็นตั้งสติไว้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีอะไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเจออะไรมาน้องเจออะไรมา
มีอะไรหมวด
น้องมันเจอเสือ ใจเย็นเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
นายพบศพที่หน้าผาหนึ่งศพครับ
ไม่มี ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติใจเย็นใจเย็นใจเย็นตั้งสติกันหน่อยตั้งสติกันหน่อย
พวกพี่มาช่วยแล้วน้องใจเย็น ใจเย็นไม่มีอะไร
ที่เชิงเขาหนึ่งศพ
โอ้ ตั้งสติกันตั้งสติกันพวกพี่มาช่วยแล้ว
เราจะว่าหกทางอากาศไม่ได้มีต้นไม้ทั้งนั้นเลย
งั้นเราต้อง ช่วยกันลำเลียงศพขึ้น
ได้
ใจเย็นใจเย็นเราใจเย็นพวกพี่มาช่วยแล้ว
ด้วย
หลวงพี่ อ้าวไล่ทิศไปไหนวันนี้
ไม่รู้มันหายไปไหนของมัน
อ้าว
ป่านนี้คงยังไม่กลับวัด
โอ้ ตายอย่างนี้บินเดียวเลย แต่ของเยอะแล้วมันจะหิ้วยังไง อ้าวหลวงพี่ จะรีบไปไหนล่ะเนี่ยเดี๋ยวหมากัดกันละโอ้โหไม่รอกันบ้างเลย
นิมนต์ครับท่าน
จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
ก็ขอให้คุณโยมมีความสุขสมหวังสมปรารถนานะโยมนะ
สาธุ
อายุวันโนสุขัง พลัง
หลวงพี่
อะไร หิว เร็วๆนะ
แสบท้องเลย
เร็วๆ
แบ่งกันไหมเนี่ย
พระยังไม่ได้ฉันเลยแล้วมากินก่อนพระได้ยังไงเนี่ย
ก็ได้สิก็ไม่เห็นมั่งเมื่อกี้ก็ขอพระแล้ว หลวงพ่อให้อ่ะ
เอาตามสบาย
เชื่องเนี่ยเมื่อวานใช่ไหมเนี่ย เหนียวเยอะ
นิมนต์ก่อนค่ะ
จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง ก็ขอให้โยมสุขภาพแข็งแรงคิดอะไรก็สมปรารถนานะ
เอานักเลงจากไหนเนี่ยมาหลบสิ
ก็เรื่องของพระเลยเว้ย ข้าจะหลบทำไมวะ
อ้าวไอ้นี่นรกจะกินกระบาลไม่หลบเลย
เฮ้ย มีปัญหาเหรอ ไม่ต้องทำมัน
ก็ดูมันสิหลวงพี่ โอ้โหเช้าๆเลยสักลูกไหมฮะฮะสักลูกไหมเนี่ย เอา หลวงพี่
ฝากไว้ก่อนมึง
โอ้ยนึกว่าอะไรแค่นี้ เข้าหนม
นิมนต์ค่ะหลวงพี่
แม่หนูใส่ด้วย